บุญชายบุญขาเตรียมตัวได้เลยนะครับ
ฉันมาทำอะไรตรงนี้ ข้างหน้าเลยค่ะ elite เลยนะคะ ดูแต่ละคนเนี่ย ขาแรงมาก ขาแรง
รวมไปถึงด้านโรงแรมร้านค้าพันธมิตรต่างๆในการร่วมจัดงานครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ช่วงนี้นะครับ
300 เมตรแรกก็เจอเนินเลยจ้ากระบี่ เป็นไงคะเจอเนิน
ยัง
ยังเหรอยังมีอีกเหรอ
เมื่อกี้เนินลงเมื่อกี้เนินลง
โอเคเดี๋ยวเจอเนินขึ้นนะ
เดี๋ยวกลับตัวเดินขึ้น
โอเค มาถึงตรงนี้2 โลนิดๆมีน้ำละ ตอนนี้คือทางก็ เป็นเนินลงมาก่อน แล้วก็ยูเทิร์น แล้วก็กำลังจะกลับไปขึ้นเนินใหม่ โอเคตอนนี้ เกือบ4 โลแล้วเรายูเทิร์นกลับมานะคะ มาตรงสนามกีฬาจุดปล่อยตัว แต่ว่างานเนี้ยค่ะ จุดปล่อยตัวกับจุด finish อยู่คนละจุดกัน เราจะต้อง วิ่งต่อไปอีกที่หนึ่ง โอเคไปอะค่ะ เดินเยอะด้วยแต่สนุกดี วันนี้เราเอา Hoka Mach X2 มาวิ่งนะคะ หนึบ ถึงแม้ว่าจะถนนลื่นฝนตกก็ตามลอง test ดูละเฮ้ยเกาะถนนดีหนึบแล้วก็ มี ความดีดเด้งแต่ไม่ได้เด้งมากนะ ไปได้เรื่อยๆเน้นปกติแล้ว Hoka รุ่นนี้เขาจะเน้นใส่ซ้อมเนาะแต่ว่าสามารถที่จะเอามาวิ่งแบบ10 โลเงี้ย ทำความเร็วได้อยู่ ระวังหลังค่ะ กิโลที่5ลงมาเป็นกิโลที่6อะค่ะ ก็จะวิ่ง ลงเนินยาวๆมาเลย น่าจะ เกือบโล แล้วก็สักพักนึงก็จะขึ้นเป็นเนินซึมนิดๆนิดๆโอเค ตอนนี้เราวิ่งมาเจอกับ21 โลแล้วนะคะ ผู้นำ21 โลเพิ่งวิ่งแซงไป เดี๋ยววิ่งกันต่อ 4 โล ยังไม่สว่างเลย โอเค กิโลเมตรที่7กิตเลนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อหมิวค่ะ เป็น VM ที่หาดใหญ่ซูเปอร์สปอร์ตค่ะ มาร่วมวิ่งที่นี่ค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ คอนเซปต์ของ Supersports คือเขาให้พนักงานออกมาออกกำลังกาย
ใช่ มาร่วมวิ่งกับสังคม มาวิ่งกับชุมชนเงี้ยค่ะ
แล้วปกติเขามีการ เลือกยังไงคะว่าแบบใครจะวิ่งใครจะไม่วิ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนี้ก็คือแล้วแต่การคัดเลือกหรือว่าความสมัครใจเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นพื้นที่ใกล้เคียงก็จะมาด้วยกันเงี้ย
อันนี้อยู่หาดใหญ่นะคะมากระบี่นะคะ ไปค่ะ
ค่ะ
7 โลแล้วทุกคน อีก3 โลสุดท้ายไปเรื่อยๆค่ะ อากาศก็ ชื้นๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากแต่มันอบนิดนึงนะ แต่ว่าก็วิ่งสนุกดี rolling เนิน โอเค ถนนจะค่อนข้างลื่นหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักเลยอะประมาณแบบตี 2อะไรเงี้ย แต่ว่าการปิดถนนที่นี่ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยเจอรถ มันยังเช้าอยู่ รถค่อนข้างน้อย 3 โลสุดท้ายเป็นเส้นเลียบหาดแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะเห็น ชายทะเลอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ ฝั่งขวามือของเราก็จะเป็น นี่เลย เป็น ร้าน coffee กาแฟแมคโดนัลล์ต่างๆนะคะ ก็ บางร้านนักท่องเที่ยวเขา ยังไม่กลับบ้านเลย ตอนนี้ ยังไม่6 โมง ตี 5:50ไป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 อุ้ย ข้างหน้ามีแฟนซีเหรอ
ถ่ายรูป
โอ้เติมความสวยเหรอคะ
เติมความสวยค่ะ ถ่ายรูปได้ค่ะ
ถ่ายรูปได้เหรอคะ
ถ่ายรูปได้ค่ะเชิญค่ะ
นี่นะคะ เออ
ได้ยอได้ยอ
เจ๊แค่
คนสวยเช็ค
ผมรักคุณ งานนี้มีนักวิ่งต่างชาติมาเยอะนะคะ เออ้าวพี่ป้าย
1:40แต่น่าจะเกินนิดนึง
เจอ21นอกรอบแล้วค่ะ
ครับผม ตอนนี้1 ชั่วโมง 37เหลืออีกโลเดียวโลสุดท้าย กำลังดูว่าจะลุ้นทัน1 ชั่วโมง 40ไหม
ไปไป
แต่คิดว่าน่าจะเกินไปสัก1 หรือ 2 นาที พี่ก็ช่วยลากให้ ถนนทางใต้นี่ สุด
เจอกันเส้นชัย
เจอกัน
ไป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  เจอพี่ป้ายแล้วไปเจอที่อุโมงค์น้ำ ตอนนี้คือแบบ มืดครึ้มมากเลยอะเหมือนฝนกำลังจะตกคือมันตกตรงเกาะนู้นแล้วล่ะ เว้นแค่ตรงนี้ รีบเข้าเส้นชัยก่อน
ชีวิตมีกันทุกวันดีกว่า
อุโมงค์น้ำอุโมงค์น้ำ
เดี๋ยวให้พี่เหลิม cool down แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปแลกรับคูปองอาหารเมนูอาหารกัน แล้วก็อีกหนึ่งท่านจากทีม Supersports จ้า เย้ มาแล้ว
เอาแล้วเย้ ขอบคุณค่ะ อะไรเอ่ย คูปองอาหารนะคะ10 โลค่ะ หยิบเหรียญเองเลยนะ โอเค เหรียญสวย เข้าเส้นชัยแล้วนะจ๊ะ ได้เกตาเลต1 ขวดนะคะ เย
เย้พี่พลอยสวัส้ดีค่ะ
สองคนเป็นไงบ้างกับสนามนี้คะ
ยังไงบ้างครับสนามนี้ก็
เนิน แพ้เนิน
เนินฉ่ำเหมือนกันครับ เป็นวิว
อ้าว
มันเป็นวิวที่ดี ถึงแม้ว่าถ้าเกิดไม่ได้จัดงานวิ่งแล้ว ถ้าเกิดจะมาเที่ยวมันก็สามารถวิ่งถนนริมหาดได้
อ่าฮะ
ผมว่ามันสวยแล้วก็วิวดีมาก
อ่าฮะ
อยากให้ทุกคนได้ถ้าเกิดได้มากระบี่จัดที่นี่เลย
เนาะ
อ่าวนางหาดนพรัตน์ธารา
โอเค
นะครับผมให้ลองมา
เป็นไงคะวิวคะ
Work ค่ะ วันนี้มีความสุข happy ค่ะ
นักวิ่งต่างชาติ
นักวิ่งต่างชาติเยอะมากใช่
เนาะ
แล้วก็วันนี้ก็แบบเหมือนมาเดินเล่นด้วยอะค่ะ แล้วก็แบบว่าหลั่นล้าตลอดทางเลยใช่
หลั่นลา ชิวๆ
แล้วก็เส้นทางทะเลเลียบทะเล
ตรงนี้พี่ชอบตรงเนี้ยไอเรียบหาด
เลียบหาดนี่ก็ดีมากวิ่งวิ่งช่วงนี้นะเห็นหาด
เออแล้วลมเย็นด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ คุณแม่คะวันนี้ทำเวลาได้เท่าไหร่คะ
159
21 โล 159 พูดถึงสนามนี้หน่อยมีความยากยังไงคะ
อีกา โอ้ยเนินทั้งนั้น เนินลากยาว ถ้าเนินลากยาวเป็นเนินที่เหนื่อยมาก แล้วโค้ง
มีเคล็ดลับการวิ่งไหมคะ เราเริ่มวิ่งตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
50
ฮะ จริงเปล่า
เริ่มวิ่ง 50
แล้วอันนี้คือกี่ปีวิ่งมากี่ปี
66แต่ปีนี้66
66โอ้
แต่ส่วนใหญ่จะวิ่งมาราธอนไม่ค่อยได้วิ่ง half หรอก
ค่ะ แล้วมีวิธีการซ้อมยังไงบ้างคะ
ต้องพยายามซ้อม คือส่วนใหญ่วิ่งมาราธอนใช่ไหมมาราธอนที่นะไม่มีปาฏิหาริย์ ต้องซ้อมอย่างเดียว
สวัสดีค่ะ เจอกันที่เส้นชัยค่ะอะไรคะทักทายแขก
สวัสดีครับลิ้นห้อย ลิ้นห้อยครับ แต่อยากจะบอกว่าผมได้ sub 2แล้วครับพี่อ้าวผมได้
ค่ะ
sub 2พี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันฮะ
ค่ะซับสอง
ครับ
ความยากของสนามนี้ค่ะ
Rolling เยอะมาก เนินเยอะแล้วก็เราจะเจอพวกอากาศชื้น แต่ความโชคดีคืออากาศมันเย็นพอที่แบบว่าคนไทยจะชอบอากาศประมาณนี้อาจจะมีฝนบ้างนี่ตอนนี้เหมือนฝนปรอยๆมาแต่โชคดีระหว่างทางเหมือนฝนไม่ตก ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะวิ่งแบบว่า วิ่งสนุก
วิ่งสนุก
วิ่งสนุกแล้วก็เส้นทางเขาปิดดี อาจจะมีบางช่วงที่อาจจะต้องแชร์เส้นทางบ้าง แต่คือคนที่นี่เขาน่ารักเขาไม่ได้ขับรถเร็วเขาไม่ได้อะไรเลย
ประมาณ 80%เนาะที่ปิดถนนที่แบบรถไม่ได้มา
ใช่ใช่ ใช่ แต่ไม่มีปัญหาเพราะวิ่งมา3
วุ่นวาย
ปี เรารู้ว่าเฮ้ยที่นี่โอเคมากก็เลยชอบมากระบี่คือถ้างาน Scenic เนี่ยผมเลือกที่เนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง
ได้ตุ๊กตา
ได้ที่ 48
อ๋อ ได้เขาแจกกี่ตัว50
50เหรอ 50หรือ 100
หรือแจก 100
ไม่รู้
100 top 100
ได้ที่48เหรอ
เย
มาแบบไม่รู้เรื่องเลยนะ
้ มาแบบไม่รู้เรื่องเพิ่งรู้เลยค่ะเนี่ย
กี่นาทีคะ
2 ชั่วโมง 6 นาทีค่ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะมันแย่ลงอ่ะเวลา
ได้ตุ๊กตา
ดืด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 
อ่ะคุณมิมอะคะ
ได้ที่2รุ่นค่ะ
นี่หวังผลแน่นอนคนนี้
อันนี้หวังผล ส่วนอาจารย์ป้าย1 ชั่วโมง
41 ครับ top 100 top 100
ติด top 100ได้ตุ๊กตา
ได้ตุ๊กตากลับ
เราก็ติด top 200 คนที่ 162
ทำไม
วิ่งช้าว่ะ162
อย่า
ว้ายนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
อย่า เย้เย้เย้
จังหวัดกระบี่